โซเชียลสั่นสะเทือนเมื่อมิลลิเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ 4 คนเป็นใครกันบ้าง WonderDAstory สรุป 4 คุณสมบัติเด่น ที่ทำให้เธอติดเทรนด์อย่างสม่ำเสมอ ก่อนไปฟังฝากกดติดตามแชร์ repost เป็นกำลังใจให้มิลลิด้วยนะคะ มิลลิแกงคนทั้งประเทศนะคะ กับการ comeback ใหม่ล่าสุดอัลบั้มแบบเบิ่มๆของเธอนะคะ เปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ป4 คนคนนั้นได้แก่ 1 น้องมิลลิ2น้องมินซี่ 3 น้องมินนี่ 3 น้องมินนวยหนึ่งคุณสมบัติเด่นของมิลลิเลยนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองค่ะ เมื่อเรามั่นใจในตัวเองนะคะ เราจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ไม่สนคำนินทาของใครค่ะ ก่อนจะมาถึงวันนี้นะคะ ผลงานสร้างชื่อจากเวทีประกวด The Rapper แล้วก็ค่อยๆไต่ลำดับสร้างซิงเกิลดังๆ และไปจนถึงขึ้นเวทีระดับโลกอย่างโคเชล่าและอีกหนึ่งเทศกาลดนตรีดังอย่าง Head in the Cloud ค่ะสามมิลลิเธอเป็นคนตลกกวนๆเฮฮาสนุกสนานมากๆค่ะ เนี่ยเป็นมุกที่เธอหาแกงคนทั้งประเทศ โอ้คิดได้ยังไงอะเอาตัวเองหลายๆ บุคลิก แต่ทุกๆ ตัวตนในบุคลิกของเธอ เป็นตัวตนเธอทั้งนั้นเลยค่ะ 4มิลลิเป็นคนจริงใจค่ะ เขาไม่ต้องการเสแสร้งกับแฟนคลับ เขาต้องการนำเสนอตัวตนตัวเองที่แท้จริงอะค่ะ ดังนั้นอยากให้ทุกคนเป็นแบบอย่างนะคะ อย่าเป็นคนอื่นมากกว่าการเป็นตัวเองค่ะ จงภาคภูมิใจในตัวเองเยอะๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เก่งมากความสามารถอนาคตไกลแน่นอน ความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ อยากให้ทุกคนเอามิลลิเป็นแบบอย่างนะคะ เป้าหมายชัด แล้วก็รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองเยอะๆ แบบนี้แหละค่ะ เราจะสุดปัง และถ้าใครอยากสุดปังแบบมิลลิอยากปลดล็อกชีวิต อยากมีความมั่นใจในตัวเองแบบนี้นะคะ ดูหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาดาได้เลยค่ะ